สวัสดีค่ะ โป๊ตตื่นเช้านะคะ วันนี้เป็นวันที่มิสเตอร์ไม่ได้ไปทำงานนะ โดยปกติแล้วเนี่ย วันที่มิสเตอร์ไม่ได้ทำงานเนี่ย แล้วโป๊ตก็ไม่มีงานด้วยนะโป๊ตจะตื่นสายเลยนะคะ วันนี้ตื่นตั้งแต่7 โมงเลยจ้า เพราะมีนัดนะคะ ไปคุยกับเจ้าของบ้านและดูบ้าน ว่าที่ลูกค้าหลังใหม่ คุณป้าบ้านใหญ่นะคะ เขาแนะนำเพื่อนให้ เขามีเพื่อนเยอะ เขาก็อยากจะได้โป๊ตอะไปทำความสะอาดบ้านเขาเพราะคุณป้าเขาชอบใจมาก เขาก็คงไปคุยนะ แนะนำโป๊ตก็รับได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็อยู่ที่ว่าระยะทางไกลแค่ไหน โป๊ตจะเลือกบ้านที่อยู่บริเวณที่โป๊ตอยู่นี่แหละ ไกลมาก ก็เดินทางไกลรถเยอะอย่างเงี้ยโป๊ตก็ไม่ค่อยชอบเดินทางแบบนั้น เราอยู่ที่กรุงเทพก็จริง แต่เรามาอยู่ที่นี่นานแล้ว เราชอบเดินทางง่ายๆ ใกล้ๆ ใช้เวลาไม่นานมากกว่านะคะ วันนี้ก็ออกเดินทางแต่เช้า7:30ออกจากบ้านนะ ใช้เวลาประมาณ 20 ถึง 25 นะคะโป๊ตหลงทางเล็กน้อย เพราะเป็นเส้นทางที่ไม่คุ้นเคยนะคะ เส้นทางที่โบ๊ทดูใน Google Maps เนี่ย ทุกครั้งเลยนะ ก่อนที่ว่าจะไปไหนโบ๊ทจะดูเส้นทางที่ Google Map ก่อนสำรวจก่อน เป็นเส้นทางที่โบ๊ทรู้จัก Google Map เนี่ย ให้โบ๊ทขึ้นทางด่วนนะคะ ใน Google Map เนี่ย กับอีกเส้นทางหนึ่งที่โบ๊ทรู้จักโบ๊ทก็เทียบเอา ไม่ต้องขึ้นทางด่วน เป็นเส้นทางผ่านที่ทำงานมิสเตอร์นั่นเองนะคะโบ๊ทเคยไปบ่อยๆ สมัยก่อน ไปส่งเพื่อนทำงานร้านอาหารไทยตอนมาอยู่ใหม่ๆ มีเพื่อนมาคนหนึ่งก็ไปรับไปส่งเขาอยู่ก็ใช้เส้นทางนี้นะคะโบ๊ทก็ออกเดินทางไปตามเส้นทางที่โบ๊ทรู้จักไม่ได้ตาม GPS จนไปถึงตรงถนนที่จะต้องเลี้ยว ปกติแล้วเนี่ยโบ๊ทจะรู้จักเลี้ยวซ้ายไงแต่วันนี้บ้านที่จะไปเลี้ยวขวาจ้ะพอเลี้ยวขวาไปแล้วนี่ไม่รู้เลย ไม่เคยไปแถบนั้นนะคะ ก็ไปเจอบ้านเขาขับเลยไปเล็กน้อย <laughs> เพราะว่าโป๊อะเห็นบ้านเขาแล้ว เอ๊ะ ตกลงบ้านเลขที่เขาคือ 4401 นะโป๊ผ่านไปแล้วเส้นหนึ่งมี 4410 แล้วก็ผ่าน 4401โป๊ก็นึกถึงภาพที่ไปโป๊หาในอินเทอร์เน็ตก่อนว่า เอ๊ะ บ้านเขาเป็นลักษณะยังไง บ้านเขานะคะ เป็นเหมือนในภาพอะคือเลี้ยวเข้าไปทางจอดรถ แล้วก็ถึงจะมีบ้าน บ้านเลขที่ 4410 ที่เห็นก่อนอยู่ริมถนนเลยไงโป๊ก็เลยมั่นใจว่าเออไม่ใช่บ้านนี้หรอกโป๊ก็เล็งตู้ไปรษณีย์เหมือนในรูปใน Google Map เลยนะคะ เจ้าของบ้านเป็นแอฟริกันอเมริกัน เจ้าของมีร้านอาหารขายไก่นะโป๊ก็ดูในข้อมูลที่คุณป้าบ้านหลังใหญ่ให้มา ก่อนที่จะมาเมื่อวันจันทร์โบ๊ทก็คิดระยะทางแล้วก็คำนวณราคาอย่างนี้ คุณป้าเขาก็คุยไว้แล้วว่าจะเป็นอัตราชั่วโมงละ 35-40 เพราะว่าระยะเวลาเดินทางไกลที่โบ๊ทคิดคุณป้าโบ๊ทคิดถูกกว่านี้นะคะโบ๊ทก็คุยกับเขาไปถึงโบ๊ทก็บอกว่าโบ๊ทอะหลงเล็กน้อยเพราะไม่คุ้นเคยเส้นทางนี้ แล้วก็ขอคุยเรื่องเงินก่อน ถ้าเกิดตกลงกันไม่ได้เราก็จะไม่วนเดินดูบ้านอย่างนี้ ก็ถามเขาว่าเขาอะสะดวกจะจ่ายเป็นชั่วโมง หรือว่าจะเหมา การเหมาก็คือจะทำไม่เกิน 3 ชั่วโมง วันไหนทำเสร็จเร็วก็จ่ายเท่านี้ วันไหนทำเสร็จช้าก็จ่ายเท่านี้นะ เขาก็บอกว่าเขาคิดเป็นชั่วโมงดีกว่านะก็บอกเขาว่าชั่วโมงหนึ่งเนี่ยก็จะคิดเขาเท่านี้นะ แต่ถ้าเป็นเหมาเลยเนี่ยก็จะคิดเท่านี้ คือชั่วโมงหนึ่งก็บอกว่าถ้าเหมาเนี่ยก็จะคิด 100 แต่ถ้าชั่วโมงหนึ่งเนี่ยก็ระหว่าง 35 เหรียญกับ 40 เหรียญ you สะดวกที่จะจ่ายเท่าไหร่ดิเลือกให้เขาเราจะไม่ขูดเลือดขูดเนื้อ <laughs> คือ 35 ก็โอเคแล้วไงเหมือนกับที่เคยไปทำอีกบ้านหนึ่งที่ไปครั้งเดียวเดินทางอันนั้นชั่วโมงหนึ่งอ่ะเขาก็ให้ชั่วโมงละ 35 นะคะเพราะโบทำอยู่ที่ 25 นี่คือบริเวณใกล้ๆบ้าน เขาก็พาเดินดูบริเวณรอบบ้านบ้านเขาเรียบร้อยนะคะเพราะโอ๊ตได้ไปทำแล้วโบจะอัดวิดีโอมาให้ดูโบขออนุญาตเจ้าของบ้านแล้วขออนุญาตถ่ายเขาให้เขาบอกว่าบ้านของคุณป้าที่เป็นเพื่อนอ่ะโบก็ถ่ายเหมือนกัน ถ่ายให้ดูบ้านสวยๆอ่ะชอบ เขาไม่ให้ซักผ้า เขาให้ทำความสะอาดปกติ ปูที่นอนให้ อันนี้คือที่เขาต้องการเลยนะคะ ปกติเขาทำเอง บ้านเนี้ยบเรียบร้อยเป็นระเบียบมาก แต่เขายุ่งไงทำงานก็เลย สรุปเสร็จสรรพก็คุยกันว่าเขาอ่ะจะจ่ายยังไง เขาบอกว่าเขาจะจ่ายเป็นชั่วโมงแล้วกันผมก็ถามเขาอีกแล้ว you สะดวกที่จะจ่าย I เท่าไหร่ 35 หรือ 40 เขาบอก 40 I โอเค เพราะ you ต้องเดินทางด้วย เย้เจ้าของบ้านน่ารักอ่ะ แล้วก็เลยคุยกันนิดหน่อยเกี่ยวกับเรื่องทำงานของโบ๊ทที่ผ่านมาเนี่ยแหละเรื่อง Airbnb ทำงานกับที่ทำอยู่เป็นยังไงเงี้ยเขาจ่ายเงินให้ยังไงบางบ้านก็ให้เกิน บางบ้านก็ให้ทิปก็ว่ากันไปนะคะ ก็ไว้ดูกันว่าบ้านเขาจะมีสภาพไหนตอนที่ไปทำนะ แต่วันนี้บ้านเขาเนียบมากนะ แล้วก็มีห้องหลาย ๆ ห้องโบ๊ทไม่ได้ถ่ายด้านในให้ดู ไม่ได้เป็นแบบลักษณะเปิด floor plan เปิดนะ มีห้องแบ่งซอย แต่ห้องเขาจัดดูดีน่าอยู่นะคะ หลังจากนั้นก็แวะไปซื้อกับข้าวเล็กน้อยนะคะ วันนี้โบ๊ทลืมจ่ายตังค์ <laughs> หนึ่งชิ้น สแกนบาร์โค้ดเองอะแล้วสแกนไม่ครบเป็นของชิ้นใหญ่นะคะ มาเห็นอีกทีตอนที่ขึ้นรถแล้วแล้วก็ไม่ได้ถอยเอาไปคืน กลับมาบ้านเรียบร้อย แล้วตอนออกเครื่องก็ไม่ดังด้วยนะโบทเล่าให้มิสเตอร์ฟัง <laughs> มิสเตอร์บอก you ขโมยของเขา <laughs> ไว้โบทจะเอาสแกนบาร์โค้ดโบทจะตัดบาร์โค้ดเก็บไว้แล้วคราวหน้าโบทไปช้อปปิ้งโบทจะสแกนคืนเขานะ ไม่งั้นมันจะฝังอยู่ในใจ เพราะเราเป็นคนดีนะ แต่คิดไปนะ ถ้าโบทไม่สแกนอ่ะ ก็ได้แหละ อันนี้เราคิดเข้าข้างตัวเองนะ เพราะว่าโบทเคยซื้อของแล้วโบทสแกนซ้ำไง จ่ายของชิ้นเดียวซ้ำ แต่เป็นคนดี เราจะไม่ทำตัวไม่ดี ถึงแม้วันนี้เราจะไม่ถอยไปก็ตาม เอาไว้คราวหน้า โอ้น่ะจะเอาบาร์โค้ดที่ลืมสแกนอะไปสแกนคืนให้เขา แต่วันนี้เนี่ยสิ่งที่สงสัยตอนเดินออกมาทำไมสัญญาณมันไม่ร้องโบทนึกถึงข่าว ผู้หญิงคนหนึ่งคนไทยนะเขาไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมที่ต่างประเทศประเทศในเอเชียนะ แล้วเป็นข่าวไง เพราะว่าตัวล็อกที่อยู่ในกระเป๋าอะติดอยู่อะพนักงานลืมเอาออก แล้วเวลาเขาเดินออกจากห้างมันก็ดังเลยจ้า <laughs> ของโบทไม่ดังจ้าไม่ดัง ไปทุกคนมีความสุขนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูวิดีโอโบนะคะ บาย สวัสดีค่ะ